มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธในเดือนเมษายน 2567 นะคะ การงานของคนเกิดวันพุธช่วงนี้นะคะ งานดีเงินดี มีความสุขในการทำงานสำหรับคนทำงานแบบ ครอบครัวธุรกิจครอบครัวช่วงนี้นะคะ งานดีความสัมพันธ์ในครอบครัวดีด้วยนะคะ แต่ให้ระมัดระวังงานของคุณจะมีปัญหา อาจจะเกี่ยวกับบริวาร คนใกล้ตัวหรือให้ระมัดระวังจะมีปัญหากับลูกค้านะคะ ในเรื่องของการเงิน สำหรับคนชาววันพุธนะคะ ใครทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินไว้นะ คุณจะมีข่าวดี และถ้าสมมุติว่าคุณมีเกณฑ์แข่งขันนะคะ ในเรื่องของ การแข่งขันอะไรบางอย่างอยู่ คุณจะมีข่าวดีนะคะ คุณอาจจะได้รับชัยชนะนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ รางวัลหรือว่าการเงิน ที่สำคัญคนเกิดวันพุธช่วงนี้คุณมีโอกาสมีโชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆฉะนั้นมีโชคแล้วอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญนะคะ ส่วนความเครียดในเรื่องของการเงินก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ใช้เงินแบบมีสตินะคะ ให้คุณหมั่นทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆเรื่อยๆ การเงินก็จะไม่ติดขัดนะคะ ในเรื่องของความรัก ให้ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของความรัก คุณต้องใจเย็นในการแก้ไขปัญหา ให้ระมัดระวังเรื่องมือที่3จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหา ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้ของมีค่าจากคนรัก และที่สำคัญคุณอาจจะอยากไปศัลยกรรมนะคะทำสวยเพื่อเอาใจคนรักนะคะ ถ้าการเงินของคุณดีไม่ติดขัดอะไรคุณก็ไปทำได้เลยนะคะ แต่ถ้าการเงินยังมีปัญหาอยู่ก็ลองคิดดูว่ามันจำเป็น จริงๆแล้วหรือยังที่จะต้องทำในช่วงนี้นะคะ มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังปวดแขนปวดไหล่ข้อมือนิ้วล็อก ส่วนหนึ่งเลยนะคะ คุณมาจาก คุณอยู่หน้าจอโทรศัพท์ตลอดเวลา หรือว่าอยู่หน้าจอคอมตลอดเวลานะคะ อาจจะทำให้ อาการที่เป็นอยู่ ที่มันมีอยู่แล้วมันสะสมมากขึ้น ฉะนั้นช่วงนี้ก็พักสายตาบ้างนะคะห่างออกจากโทรศัพท์ คอมบ้างนะคะ อาการเป็นอยู่ก็จะดีขึ้น ให้ระมัดระวังเพิ่มเติมคือการปวดตาปวดเอวปวดขา แล้วก็ช่วงนี้จะสารพัดเคล็ดขัดยอกนี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธนะคะ